เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากกะเหรี่ยง KNU นั้นเข้าร่วมกับกองทัพประชาชน นะครับขององซานซูจีเข้าทำการต่อต้านการรัฐประหารนะครับและทำการสังหารทหารพม่าในฐานทัพ ฐานพม่าจึงทำการบอมกองทัพของ KNU นะครับแล้วก็ที่จะผ่านมาก็มีการปล้นสะดมอาหารของทางฐานพม่าด้วยเหตุการณ์จึงเกิดความตึงเครียดขึ้น กองกำลัง KNU เป็นกองกำลังที่อยู่ตามแนวชายแดนมีรายได้ มาจากการค้ายาเสพติด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ผมมาอยู่นอกสถานที่นะครับไปสตูดิโอไม่ทันนะครับวันนี้ต้องมาบันทึกคลิปนอกสถานที่ในสนามบิน เนื่องจากเครื่องบิน delay นะก็มุมแปลกๆเพราะว่าไม่มีโต๊ะนะที่จะ ตั้ง กล้อง นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องราวของการต่างประเทศมีประเด็นร้อนๆในเชิงปรากฏการณ์ นะครับให้กับหุ้นส่วนได้รับทราบกัน ในเชิงปรากฏการณ์เราสตาร์ทกันที่อังกฤษพบผู้เสียชีวิต7คนในกลุ่มผู้ป่วยลิ่มเลือดอุดตันนะครับหลังรับวัคซีนของเอสตราเซเนกา นะครับ หน่วยงานกำกับดูแลยาของอังกฤษ นะครับบอกว่าจำนวนผู้มีลิ่มเลือดอุดตันจำนวน300คนหลังได้รับวัคซีนของเอสตราเซเนกามีผู้เสียชีวิตแล้ว7คน นะครับซึ่งทางการออกมายอมรับของอังกฤษเกิดขึ้นขณะที่หลายชาติในยุโรประงับการใช้วัคซีนของเอสตราเซเนกาเนื่องจากความเสี่ยงของลิ่มเลือดอุดตันหน่วยงานกำกับดูแลยาและสุขภาพของอังกฤษระบุในถ้อยแถลงว่าจำนวนผู้ป่วยทั้งหมด30คนจนถึงวันที่20มีนาคมตอนนี้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว8รายเนเธอร์แลนด์ก็ระงับการฉีดวัคซีนของเอสตราเซเนกาสำหรับผู้สูงอายุนะครับ60ปีเช่นกัน ในเรื่องของวัคซีนในอินเดียตอนนี้ก็เอาไม่อยู่ฮะมีผู้ติดเชื้อวันเดียวเนี่ย 81,466 คนนะครับสูงสุดในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในอินเดียก็ปรากฏว่ามียอดเพิ่มขึ้น 81,466 ราย นะครับนับเป็นยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 สูงที่สุดในรอบ 6 เดือนขณะที่หลายรัฐส่อแววจะเกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่2นะครับข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขของอินเดียระบุว่าผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้น 12.3 ล้านคนรั้งอันดับ 3 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาบราซิลและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 469 คนรวม 6,300 นะครับ396 รายนะครับที่เกิดเหตุการณ์ในอินเดียตัวเลขผู้ป่วยพุ่งสูงอีกครั้งทำให้รัฐบาลอินเดียเร่งฉีดวัคซีนให้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับ อัยการของไต้หวันก็เตรียมที่จะขอหมายจับเจ้าของรถบรรทุกต้นเหตุนะครับรถไฟตกราง ยอดดับพุ่งสูงกว่า50คนได้รับบาดเจ็บ146ราย อัยการในไต้หวันเตรียมออกหมายจับนะครับผู้ จัดการเว็บไซต์ก่อสร้างซึ่งเป็นเจ้าของบรรทุก เหตุต้นเหตุโศกนาฏกรรมรถไฟซึ่งมีเหตุล่าสุดมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า50รายได้รับบาดเจ็บ146คน นะครับอุบัติเหตุครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ70ปีเกิดขึ้นกับรถไฟด่วนแห่งหนึ่งพุ่งเข้าชนรถบรรทุกที่ไหลลงมาจาก คันดินขวางรางโดยคาดว่าผู้จัดการเว็บไซต์ก่อสร้างที่เป็นเจ้าของน่าจะลืมใส่เบรกมือไว้ จึงเกิดเหตุ โศกนาฏกรรมดังกล่าวซึ่งในรถไฟ ขบวนนี้มีผู้โดยสารมากกว่า500คนขณะเดินทางไปกรุงไทเปมุ่งหน้าไปเมืองไถตง บนไทยฝั่งตะวันออกของไต้หวัน สหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ญี่ปุ่นประกาศร่วมกดดันเกาหลีเหนือนะครับจนกว่าจะทำการปลดนุกจนประสบความสำเร็จ สหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้และญี่ปุ่นมีมติร่วมกันประชุมด้านความมั่นคงระดับสูงนะครับว่าจะผนึกกำลังเพื่อทำการกดดันให้เกาหลีเหนือยุติโครงการพัฒนา
ในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด
นะครับขีปนาวุธและอาวุธนิวเคลียร์ นะครับ
-19 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับและเลขาธิการใหญ่ด้านความมั่นคงของญี่ปุ่น
ขอความร่วมมือให้ผู้โดยสารและผู้ใช้บริการ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของเกาหลีใต้ที่ออกแถลงการร่วมกันยืนยันเจตนารมณ์ที่จะ
ใช้แอลกอฮอล์เจลทำความสะอาดมืออย่างสม่ำเสมอ
จัดการกับเกาหลีเหนือ
และรักษาระยะห่างจากผู้ใช้บริการท่านอื่นอย่างน้อย
ผ่านความร่วมมือไตรภาคี
1 เมตร
เนี่ยเพื่อเข้าสู่การปลดอาวุธ
ขอบคุณค่ะ
นิวเคลียร์ทั้ง3ชาติเห็นพ้องกันนะว่าจำเป็นจะต้องมี การกดดัน
Attention please. To comply with the Ministry of Public
เกาหลีเหนือ อย่างเต็มรูป แบบ กะเหรี่ยง KNU นะครับโวยกองทัพพม่าโจมตีทางอากาศนะครับทำให้ประชาชนหนีตายกว่า 12,000 คน กองกำลังสหภาพกะเหรี่ยงนะครับหรือ KNU ประณามกองทัพพม่าใช้ความรุนแรงเกินเหตุพร้อมปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของฝ่ายทหารทำให้พลเรือนและผู้บริสุทธิ์ปราศจากอาวุธต้องปราศที่อยู่แล้วไม่ต่ำกว่า 12,000 คน เมื่อปลายเดือนที่แล้วกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ได้บุกยึดฐานพม่า นะครับในฐานทัพ โจมตีฐานทัพกะเหรี่ยงสังหารพม่าไป10 นายทำให้ปฏิบัติการโจมตีตอบโต้จากฝั่งกองทัพพม่ากะเหรี่ยง KNU ออกมาประกาศจุดยืนต่อต้านกองทัพพม่าที่ยึดอำนาจไปจากพลเรือนขององซานซูจีเมื่อ2 เดือนก่อน พร้อมระบุว่าให้ที่พักพิงแก่นักเคลื่อนไหวต่อต้านการรัฐประหารหลายร้อยคน เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นคนร้ายขับรถบรรทุกชนตำรวจที่รัฐสภาของสหรัฐอเมริกานะครับก่อนถูกยิงเสียชีวิต เกิดเหตุคนร้ายขับรถยนต์พุ่งชนตำรวจ2นายที่รัฐสภาของสหรัฐอเมริกาทำให้ตำรวจเสียชีวิต1นายได้รับบาดเจ็บอีก6รายนะครับ ขออภัยได้รับบาดเจ็บอีก1นายส่วนตัวคนร้าย เองก็ถูกยิงเสียชีวิตไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล นะครับเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ฟันธงว่าเป็นการก่อการร้ายหรือไม่ นะครับ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจสภาแถลงว่าผู้ต้องสงสัยได้ขับรถพุ่งเข้าใส่ตำรวจ2นายที่ประจำการอยู่ที่บริเวณจุดตรวจเพื่อรักษาความปลอดภัยจากนั้นเดินลงมาจากรถพร้อมใช้มีดทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตคือวิลเลียมนะครับ ซึ่งรับราชการมาทั้งหมด18 ปีนะฮะก็มีการต่อสู้และคนร้ายก็เสียชีวิต ในเชิงงานวิเคราะห์ขณะนี้สถานการณ์ของชายแดนไทยพม่า นะครับยังคงมีความตึงเครียดฮะแต่อย่างไรก็ตามบางส่วนฮะที่อพยพมาทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประชาชนชาวกะเหรี่ยงที่อยู่กับกองกำลังกะเหรี่ยง KNU นะครับก็ปรากฏว่าได้ยอมที่จะกลับประเทศแล้ว นะครับในอินเดียนะครับอินเดียประกาศชัดเจนที่จะไม่ยอมรับนะครับประชาชนที่อพยพจากสงครามมาจากฝั่งพม่าสถานการณ์ในพม่าขณะนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดฮะยังคงเกิดการจลาจล เกิดขึ้นในพม่าและสถานการณ์ยังคงไม่สงบ รัฐบาลของมินอองไลน์กำลังเข้าทำการกวาดล้าง ชนกลุ่มน้อยประชาชนนะครับที่ต่อต้านรัฐบาลของมินอองไลน์อยู่นะครับในขณะที่เหตุการณ์ในไต้หวันตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์ซึ่งเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะ มีการสูญเสียของคนจำนวนมากมากกว่า50ศพ ในประเทศไทยก็เหตุการณ์บ้านของมินเนี่ยนนะฮะก็เกิดถล่มลงมานะครับเกิดเพลิงไหม้แล้วก็ถล่มขึ้นมานะครับในวัคซีนที่กำลังเกิดขึ้น กำลังฉีดในอินเดียนะครับฉีดใน อังกฤษก็ปรากฏว่ามีปัญหาในลักษณะใกล้เคียงกันมีปัญหาเรื่องของลิ่มเลือดอินเดียนั้นก็ยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในสหรัฐอเมริกามีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้ว นะครับโดยส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จและไม่มีปัญหาตามมาคือวัคซีนของ Johnson & Johnson ครับ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับสถานการณ์ขณะนี้โดยรวมมินอองไลน์กำลังเข้าสู่กระบวนการการกวาดล้างนะครับกองกำลังชนกลุ่มน้อยของกะเหรี่ยง KNU นั้นต้องยอมรับนะฮะว่าเป็นกองกำลังติดอาวุธ ที่อยู่ตามแนวชายแดนซึ่งมี รายได้หลักมาจากการค้ายาเสพติดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากกะเหรี่ยง KNU นั้นเข้าร่วมกับ กองทัพประชาชน นะครับขององซานซูจีเข้าทำการต่อต้านการรัฐประหารนะครับและทำการสังหารทหารพม่าในฐานทัพ ฐานพม่าจึงทำการบอมกองทัพของ KNU นะครับแล้วก็ที่จะผ่านมาก็มีการปล้นสะดมอาหารของทางฐานพม่าด้วยเหตุการณ์จึงเกิดความตึงเครียดขึ้น กองกำลัง KNU เป็นกองกำลังที่อยู่ตามแนวชายแดนนะมีรายได้ มาจากการค้ายาเสพติดเป็นสำคัญโดยภาพรวมสถานการณ์โดยรวมไม่ว่าจะเป็นไต้หวันที่เกิดเหตุ รถบรรทุก นะครับ ไหลลงมาชนรถไฟจนมีคน เสียชีวิตพุ่งกว่า50คนนั้นนะฮะเกิดขึ้นหลังจากวันที่19มีนาคมพุทธศักราช2564ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะฮะตามหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง วันนี้ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ ฟ้ารู้ดินรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้ สิ่งที่ลูกหลานย่าโมและเราทุกคนร่วมกันทำณวันนี้ขอท่านจงประสิทธิพรให้กลายเป็นต้นกล้าแห่งความหวัง เพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินผืนนี้ ตราบนานเท่านานด้วยเถิด ขอ ธงและเสียงหน่อยครับ นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข ด้วยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเรื่องน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะใน คนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน มืออย่าตกครับมืออย่าตก แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน